สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายดอกสโหนนะครับ สโหนน้อยเรือนงามนะครับ สโหนนานะครับ เอามาแกะใส่ถังนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาไปผัดหรือเอาไปทอด ชุบแป้งหรือว่าทอดใส่ไข่เจียวก็ได้นะครับ ไม่ได้เก็บมานะครับ ไปซื้อนะครับ บางครั้งก็เคยไปเก็บอยู่นะครับ แต่อันนี้ไปซื้อตลาดนัดนะครับ เขาก็ทำมาให้เป็นถุงแบบนี้นะครับสองถุงนะครับถุงละสิบบาทนะครับ ถุงละสิบบาทนี่เยอะนะครับ เยอะมาก ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เยอะมาก กว่าจะได้เงินสิบบาทนะครับ คนที่ เขาไปเก็บนะครับ ก็คงต้องเก็บเยอะน่าดูหลายต้นนะครับ มองอยู่ในถุงอย่างเงี้ยดูเหมือนจะน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราแกะแล้ว ดูผมนะครับ อยู่ในถังก็ต้องเยอะนะครับ แล้วก็อยู่ในถุงอีก ถุงที่เปิดปากครับยังเยอะมากเลยนะครับ มันไม่ใช่ เรื่องง่ายเลยนะครับ ผมเคยไปเก็บนะครับ กว่าจะได้เท่านี้เนี่ย ใช้เวลานานมากนะครับ ต้องอดทนนะครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะครับ ถ้าหาสโหนนะครับ หมายถึงนะครับ สิบบาทอย่างเงี้ยต้องเก็บ อย่างเยอะนะครับ เยอะมากเลยถึงจะได้สิบบาทนะครับ ต้องเหนื่อยขนาดไหนนะครับ ถึงจะได้สิบบาท ผมสงสารคนขายนะครับ จริงๆสิบบาท ได้สักกำหนึ่งก็พอละสักกำมือหนึ่งก็พอละไม่ต้องเยอะขนาดนั้น อันนี้โอ้โหอย่างเยอะนะครับ บ้านนอกเรานี่ไม่ใช่น้อยนะครับ กว่าจะได้สิบบาทนี่ต้อง มีสโหนเยอะมาก ถึงจะขายได้เงินสิบบาทครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับคนที่ หาขายนะครับ อย่างคนที่ซื้อง่ายครับ แค่เอาเงินจ่ายครับสิบบาท ถ้าเรามานั่งแกะที่บ้านยังใช้เวลานานแล้วเขาเก็บจะนานขนาดไหน ต้องลุยน้ำลุยโคลนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปแกะนะครับไปทำประกอบอาหารนะครับผม